Hi Bear Family เราอยู่กันในเกม Identity 5 นะทุกคน วันนี้พี่จะพาน้องๆไปเล่นทารอตกันนะทุกคน มาดูกันว่า หมอจอมป่วนจะเป็นยังไงนะทุกคนไปดูกันเลย อ่ะพี่อยู่โรงงานผลิตอาวุธ
โอเคพี่ก็อยู่โรงงานผลิตอาวุธเหมือนกัน
ใช่
<laughs> เราวิ่งวนกันทำไมวะ
น้องเป็นหมอเสื้อแดง
พี่เป็นหมอเสื้อเขียว
อ่ะ
หลินเป็นหมอเสื้อเหลือง
ทำดีมากลูก
Okay.
มันมาแล้ว มันไม่อ้วนอีกแล้วเอ้า หลินพี่กันบอกกันแล้วนะหลิน
Huh?
หลินเป็นเสื้อเหลืองไง
Okay.
ให้เดินอะ
เขาอยู่ไหนอะ
เขาอยู่นี่เขาอยู่นี่ กูรับทุกอย่างแล้วจริง
โคตรสนามอารมณ์
ๆเออเป็นให้ก็ได้นะสนามอารมณ์น่ะ
อายะ
เฮ้ย
พลาดแล้วพลาดแล้ว
อ๋อ
น้องเนี่ยพลาดแล้วพี่
เรายังไม่ไปขอพรเลย
มันรำคาญหลินที่หลินขวางมันพี่หลินเกะกะมัน
เดี๋ยวเรา
โอ้ยพี่ก็รำคาญปีเปอร์มานะเอาจริงๆไหม
พี่ลุกบ่อยจังเลยพี่กากหรือเปล่า
พี่ไม่ได้กากพี่ทำดีที่สุดแล้ว พี่ทำดีมากพี่
ยังจะแวะมาฮิวอีก
หลินแหละ
หลินปล่อยพี่ลุกแล้ว
โอ้ยโดนแล้ว
จะมาแตะ
นะเห็นไหมพอไม่มีคนไปบังให้มันก็โดน
ให้ตายเถอะให้ตายเถอะ
ไป
เจ็บเจ็บเจ็บมากเจ็บอะมันไม่มีใครขอพอได้เลย
มันแซงมันแซงมันแซง
Nope.
มันแซงมัน
โอ้ยใจละช็อก
เอาชิป ชิปปะโซ
แหมชิปโซ ทุกคนไม่มีปืนกันเหรอ
ไม่เปิด
ขอบคุณฮะ
ปะโซ เออพี่รับให้แล้วนะพี่รับให้แล้วนะ
ขอบคุณครับ
พี่วินถ้าพี่ลุกได้พี่ไปขอพรให้หน่อย
ได้เดี๋ยวพี่ไปขอพรให้
จะรู้ได้ยังไงวะว่ามันเห็นใช้นาฬิกาแล้วมันเห็นหรือมันไม่เห็นเนี่ย
ทำไมฝั่งนู้นเขาอุ้มกันนาน เห็นได้ แต่มีคนบอกไว้ว่ามันเห็นนะ
ใช้นาฬิกาแล้ว ใส่ใช้ตาก็เห็นแล้วพี่ยังไงนาฬิกามันแค่ทำให้เห็นสโลว์ไม่ใช่เหรอ
เอ้ยเขาดักหน้าต่าง
ใช่
เอ้าเฮ้ยเดี๋ยว
นาฬิกามันเห็นช้าลง
เฮ้ยเดี๋ยวนี้มันปาหมอกทะลุกำแพงได้ด้วยเหรอ
แค่สโลว์
ได้ค่ะ
แบบกำแพงตันเลยนะพี่ที่ไม่มีหน้าต่างอะนะ
เออ
สุดยอด
ได้ไม่ใช่เหรอ
เอาจริงดิ อ้าว
อืม
งานงอก
พี่วินกำลังมา
งอกแล้ว
ชิบหายแล้ว
ไม่อยากช่วยด้วย ลื่นลื่น ลิ้น
ไปเขาดีบล็อกกันทำไม
ขอโทษค่ะคุณตำรวจเดนตี้หนูมีฆาตกร
เออ <chuckles> ฆาตกรมันรับหมอกให้แกแล้วไง
Okay.
เอ๊ะ
เอ๊ะ
ชนะแล้ว
เป็นยังไงบ้างกับตี้หมอจอมป่วนของพี่นะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจพี่หมีด้วยนะ แล้วเจอกันคลิปหน้าจ้า See ya.